วัดก็ทุกคนก็จะเอาอาหารเอาเครื่องเส้นไหว้เลยประมาณนี้นะคะ ก็จะมีพวกขนมเจ่าหูของคาวของหวานผลไม้นะคะ แล้วก็จุดธูปจุดเทียนเนาะก็ข้างกำแพงวัดนะคะ ก็เป็นพิธีทำบุญเดือน10ของชาวหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะ แล้วก็จะมีเด็กๆมานั่งรออะไรกัน <laughs> รอให้ธูปหมดก่อนถึงจะเก็บได้นะครับ โอเค โอเค สัญญากันแล้ว โอเคนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ก็จะตามประตูบ้านประตูวัดนะคะ ก็มาถ่ายบรรยากาศให้ดู เด็กๆก็จะรอกัน โอเค เดี๋ยวเราไปดูในวัดกันต่อนะจ๊ะ ที่นี่อยู่ที่วัดปากน้ำค่ะ วัดมงคลอินทาราม ตรงนี้ถนนแสงสีนะคะ แถวๆบ้านเก่ามันเอง บรรยากาศในวัดก็ วันนี้คนเยอะไหมถามก็กลางๆนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า มีอะไรบ้าง <laughs> ตอนนี้ค่ะ คนก็จะเอาขนมเอาอะไรอย่างนี้เพราะว่ามันจะรอพิธีชิงเป็ดน่าจะเป็นช่วงสายๆหลังจากพระฉันหรือเปล่าหนูไม่แน่ใจ เดี๋ยวถามคุณป้าดีกว่า เนี่ยค่ะเขาก็จะถืออาหารกัน ตรงนี้เขาทำอะไรคะป้า
อ๋อตรงนี้จับลานกินเป็ดค่ะ
จัดลานชิงเป็ดตรงนี้เขาคือ
ในวัดนะคะภายในวัดนะคะ ที่ข้างนอกเราเสร็จไปแล้วนะคะ
อ๋อภายในวัด ก็คือเขาจะเอาอาหารอะไรขึ้นไปวางข้างบนเนาะ เดี๋ยวไปดู นี่ค่ะ แล้วเวลาเขาชิงกันยังไงคะคุณป้า เวลาเขาชิงกันยังไงอ่ะ
เขาชิงอย่างนี้นะคะตรงนี้เขาก็มีเด็กค่ะ
ก็คือ
เด็กเข้ามาในบริเวณวัดนี่ค่ะเขาก็มาชิงค่ะก็มาได้
ต้องถ่ายพี่ป้า เด็กเข้ามาแล้วก็เด็กก็มาแย่งขนมอาหารกัน อ๋อโอเค เดี๋ยวเราเข้าไปที่วัดแล้วเนาะ